สวัสดีค่ะ เกณิกาจากแบรนด์เกณิกาเฮิร์บนะคะ สำหรับคลิปนี้เราอยากจะมานำเสนอว่าเราผลิตและจัดจำหน่ายสินค้า ประเภทใดบ้าง เราทำอยู่3แบบนะก็คือ ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ ดูแลผิวหน้าและก็ผิวกาย แล้วก็ เกี่ยวกับสุขภาพก็เกี่ยวกับ ลูกประคบแล้วก็เกลือสปาแช่เท้านะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะเน้นและเจาะจงไปที่ ผู้ชาย ที่มีศีรษะล้านเท่านั้น นะคะ เพื่อกระชับและทำคลิปที่ไม่ยาวจนเกินไป มาดู รีวิวหลังการใช้งานจริง ที่ใช้ All in One Shampoo แล้วก็เกณิกาแฮร์เซรั่ม เราพร้อมที่จะนำมาอัปเดตเมื่อปลายปีที่แล้วเราบอกว่าเดี๋ยวเราหลังปีใหม่เราจะนำมาอัปเดตให้ฟัง คราวนี้เราก็พร้อมที่จะมาอัดวิดีโอให้ได้ชมกันนะคะ นี่ภาพนี้ก็จะเป็น ภาพหลังการใช้งานจริงนะคะ ภาพแรก4ภาพซ้ายมือสุดข้างบนเป็นภาพหลังใช้งาน จากการสระแชมพู All in One แบบก้อนประมาณเดือนกว่าๆก็จะมีเส้นผมขึ้นประมาณนี้จากที่บริเวณนี้ไม่มีเส้นผมเลยมีแต่หนังศีรษะอย่างเดียวนะคะจากนั้นให้มาดูภาพอีก5ภาพด้านบนนะคะ ก็จะเริ่มมีเส้นผมอ่อนๆขึ้นกระจัดกระจายส่วนด้านข้างนี้ก็จะมีผมดำขึ้นและนะคะแล้วก็ตรงปลายนี้นะคะตรงด้านหลังนี้ก็จะ ขมวดเล็กลงวงกลมๆจะขมวดเล็กลงพอเข้าเดือนที่3ข้างล่าง เข้าเดือนที่3ข้างล่างเริ่มมีการใช้เซรั่มควบคู่หลังจากสระซึ่งเดือนแรกและเดือนที่2จะใช้เฉพาะ All in One Shampoo อย่างเดียวคราวนี้ภาพลองลงมาตรงนี้เห็นไหมคะ จะมีทั้งหมด6ภาพซึ่งภาพเหล่านี้ จะใช้ เซรั่มหลังจากการสระทุกครั้งนะคะต่อไปมาดูภาพ จากนี้ไปนะคะ พอเข้าเดือนที่4ภาพข้างล่าง5ภาพนะคะเพื่อนๆเข้าเดือนที่4ก็จะเห็นผลชัดเจนยิ่งขึ้น ที่พี่เราก้มแบบนี้ในแบบก้มเนี้ย เห็นไหมคะตรงเนี้ยจะเห็นได้ชัดเจนว่าขึ้นมามากเลย นะคะขึ้นมามากไม่ว่าจะซ้ายขวาหรือว่าจะเป็นด้านหลังก็ ไอ้กลมๆอ่ะกลมไข่ดาวอ่ะจะเล็กลงนะคะและในระหว่างที่เป็น ข้างในก็ยังมีเส้นผมอ่อนๆขึ้นอีกนะคะดูภาพต่อไป ภาพต่อไปข้างล่าง เข้าเดือนที่5นะคะซ้ายมือสุดเห็นไหมคะผมขึ้น พอสมควรนะคะตรงนี้ ก็จะขึ้นมาให้เห็นเด่นชัดนะคะตรงนี้เห็นไหมคะดำขึ้นดำขึ้นซ้ายขวาก็ขึ้น พอรูปสุดท้ายก็จะเห็นเด่นชัดว่า ก็ขมวดลงถึงแม้จะขมวดลงข้างในหนังศีรษะก็ยังมีผมขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็มาต่อภาพต่อไปนะคะ ภาพต่อไปเข้าเดือนที่6นะคะ เข้าเดือนที่6แล้วก็จะมีภาพก้มมาเห็นไหมคะ ได้เห็นตรงนี้อีกก็จะขึ้นเรื่อยๆเพราะเราเคยขยายให้ดูแล้วเนาะแล้วก็ดูภาพที่2ก็เห็นได้ชัดเจนว่าผมขึ้นเรื่อยๆก็จะซ้ายขวาข้างหลังเห็นไหมคะ ไอ้กลมๆไข่ดาวก็จะขมวดลงและข้างในไข่ดาวผมก็ยังทยอยขึ้นเรื่อยๆนะคะต่อไปมาดูย่างเข้าเดือนที่7นะคะพอย่างเข้าเดือนที่7ภาพสีชมพูนะคะให้ดูข้างล่างนะภาพสีชมพูเนี่ยพี่เราส่งมาให้เมื่อวันที่4เดือนมกรานี้เนาะตรงนี้ก็จะเหลือเล็กน้อยละที่กลมๆคือขมวดลงขมวดลงเรื่อยๆนะคะระหว่างนั้นก็จะมีเส้นผมขึ้น ทยอยขึ้นเรื่อยๆนะคะคราวนี้ดูแบบนี้อาจจะไม่ชัดนะคะดูแบบนี้อาจจะไม่ชัดเราจะขอ ขยี้ภาพนี้ให้เลยนะคะเป็นยังไงคะภาพนี้ด้านหน้าเห็นไหมคะจะเห็นว่าบริเวณข้างบนเนี่ย ผมขึ้นเยอะและดำขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะเพราะที่ผ่านมาจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆเพราะว่าเป็นผมที่ยังอ่อนอยู่พอผมมันเริ่มเข้าสัปดาห์ที่4เนาะผมก็จะเริ่มเป็นเส้นดำนะคะต่อไปเราให้ดูภาพเมื่อกี้ที่เขาก้มนะคะเห็นไหมคะก็จะเห็นว่า ชัดเจนมากขึ้น ดำมากขึ้นเส้นผมมันจะจากอ่อนๆจะกลายเป็นสีดำนะคะแล้วก็ขมวดสั้นมากขึ้นขมวดเล็กลงอะค่ะ ค่ะจากนี้ก็มาดู เห็นไหมคะ หันนี้แล้วเป็นยังไงหันแบบเนี้ยผมขึ้นได้ชัดเจนมากเห็นไหมคะพี่น้อง อ่ะต่อไปให้เราอีกตะแคงอีกฝั่งหนึ่งเห็นไหมคะผมขึ้นชัดไหมคะ ขึ้นชัดมากเลยพี่เราไปตัดผมมาเนาะ คราวนี้ก็มาดูข้างหลัง เห็นไหมคะ ก็ยังมีผมขึ้นเรื่อยๆและก็วงกลมๆเนี่ยขมวดลงขมวดลงเล็กลงแล้วก็ข้างในก็ยังมีผมขึ้นเรื่อยๆเป็นยังไงคะเรามีความสุขที่ได้เสนอ ที่ได้นำเสนออะไรที่เกี่ยวกับศีรษะล้านมากๆเราชอบงานด้านนี้ซึ่งมันเป็นงานที่ท้าทายเรามากๆเพราะฉะนั้นล่วงธรรมดาล่วงแบบผมบางศีรษะเถิกหรือตรงเนี้ยที่เราเคยโชว์มาเนาะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะเรื่องใหญ่ประเด็นหลักคือล้าน ก็ยังกลับมามีเส้นผมได้ขนาดนี้ดังนั้น จะศีรษะเถิกตรงนี้บาง เอาอยู่ค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ.